คอลัมน์กาแฟดำ 4 คำถามของหวังอี้ต่อสหรัฐ บางครั้งผู้นำจีนก็ไม่จำเป็นต้องออกแถลงการดุดันอะไร เพื่อระงับยับยั้งวาทะของฝ่ายตะวันตก หนึ่งในวิธีการตอบโต้คือการตั้งคำถามที่ไม่ต้องการคำตอบ เหมือนเป็นการชกหมัดตรงใส่หน้าอเมริกา เหมือนที่รัฐมนตรีต่างประเทศหวังอี้ทำกับวอชิงตันเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา หวังอี้บอกว่าขอฝาก 4 ข้อที่ตรงประเด็นจากจีนสู่อเมริกาดังนี้ 1. หากสหรัฐพูดอย่างหนึ่งแต่ทำอีกอย่างหนึ่ง ความน่าเชื่อถือในฐานะประเทศยักษ์อยู่ที่ไหน 2. ถ้าได้ยินคำว่าจีนแล้วหงุดหงิด ความมั่นใจในฐานะประเทศใหญ่อยู่ที่ไหน 3. ถ้าต้องการเพียงให้ตัวเองเจริญรุ่งเรือง แต่ปฏิเสธการพัฒนาที่ถูกต้องตามกฎหมายของประเทศอื่นๆ แล้วความยุติธรรมระหว่างประเทศจะอยู่ที่ไหน 4. หากผูกขาดห่วงโซ่คุณค่าหรือ value chain ระดับสูงอย่างต่อเนื่อง และยังคงให้จีนอยู่ในระดับต่ำ ความเป็นธรรมในการแข่งขันจะอยู่ที่ไหน หลังการประชุมสภาประชาชนแห่งชาติหรือ NPC ของจีนปีนี้ นายกรัฐมนตรีหลี่เฉียงได้ฉีกประเพณีการเมือง โดยการยกเลิกการแถลงข่าวที่ต้องตอบคำถามนักข่าวจากทั่วโลก แต่หวังอี้รัฐมนตรีต่างประเทศจีนกลับตั้งโต๊ะซัดสหรัฐตรงๆ ที่หลี่เฉียงไม่แถลงข่าวอาจเพราะไม่ต้องการตอบคำถามเรื่องเศรษฐกิจที่ไม่สวยนัก แต่หวังอี้ตั้งโต๊ะแถลงข่าวเพราะต้องการจะส่งสัญญาณแรงๆไปยังวอชิงตัน การเปิดศึกวาทกรรมกับสหรัฐสำหรับจีนไม่มีอะไรต้องลังเล แม้จะไม่ต้องการลงลึกเรื่องตัวเลขเศรษฐกิจที่ยังมีปัญหาแฝงอยู่ไม่น้อยก็ตาม หวังอี้ไม่เพียงแค่ฟาดฟันสหรัฐเท่านั้น แต่ยังถือโอกาสนี้ยกย่องความเป็นหุ้นส่วนระหว่างจีนกับรัสเซียที่ลึกซึ้งมากขึ้นทุกวันด้วย ตอนหนึ่งหวังอี้บอกว่าสงครามในฉนวนกาซาเป็นความอับอายสำหรับอารยธรรม หวังกล่าวโจมตีสิ่งที่เขาเรียกว่าความพยายามของวอชิงตันในการข่มเหงและสกัดจีน โดยย้ำกับผู้สื่อข่าวว่าความปรารถนาของสหรัฐที่จะโยนบาปทั้งหลายให้จีนเข้าขั้นที่เหลือเชื่อแล้ว หวังอี้ถือโอกาสการประชุมปีคู่ขนานของรัฐสภาจีนกับองค์กรที่ปรึกษาทางการเมือง เป็นเวทีสำหรับการนำเสนอข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับยุทธศาสตร์ของรัฐบาลที่นำโดยพรรคคอมมิวนิสต์ของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงสำหรับปีใหม่นี้ การประชุมถูกจับตามองอย่างใกล้ชิด โดยโยงความเชื่อมั่นของผู้นำจีนต่อยุทธศาสตร์ทางภูมิรัฐศาสตร์ต่อตะวันตก ท่ามกลางความตึงเครียดในช่องแคบไต้หวันและสงครามของรัสเซียในยูเครนเข้าสู่ปีที่ 3 จีนตกเป็นเป้าของการแถลงการณ์หลังการประชุมสุดยอดระหว่างเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออาเซียนกับออสเตรเลียที่เตือนว่าการกระทำของจีนในทะเลจีนใต้เป็นอันตรายต่อสันติภาพในย่านนี้ เป็นช่วงจังหวะเดียวกับที่เรือยามชายฝั่งของจีนถูกกล่าวหาว่าโจมตีกองเรือของฟิลิปปินส์ในภารกิจเสริมกำลัง ปักกิ่งกล่าวหาว่ามะนิลาเล่นบทเป็นเบี้ยของวอชิงตัน เราต่อต้านการกระทำที่มีอำนาจเหนือกว่าและการกลั่นแกล้งทุกรูปแบบอย่างเด็ดเดี่ยวและจะสนับสนุนอธิปไตยและความมั่นคงของชาติอย่างเข้มแข็งรวมถึงผลประโยชน์ด้านการพัฒนาหวังอี้กล่าวย้ำ รัฐมนตรีต่างประเทศจีนบอกว่าสหรัฐยังเดินหน้าสกัดกั้นจีนอย่างต่อเนื่องและย้ำว่าตะวันตกยังใช้วิธีการคว่ำบาตรฝ่ายเดียวอย่างไม่หยุดยั้ง และระบุเรื่องการที่สหรัฐเข้ามาแทรกแซงกิจการภายในของจีนเรื่องไต้หวันอย่างโจ่งครึ่ม หวังอี้บอกว่าสหรัฐจะต้องตระหนักว่าหากยังขืนทำเช่นนั้นก็จะถูกชำระล้างด้วยประวัติศาสตร์ หวังอี้ยืนกรานว่าการกระทำของจีนในทะเลจีนใต้นั้นสมเหตุสมผล ย้ำว่าปักกิ่งมีความยับยั้งชั่งใจในระดับสูงอยู่เสมอ มะนิลากล่าวหาจีนว่าคุกคามเรือของฟิลิปปินส์ในน่านน้ำที่เป็นเขตที่มีการอ้างสิทธิ์ที่ขัดแย้งกันฟิลิปปินส์บอกว่าจีนใช้วิธีการคุกคามเรือของตนด้วยการฉีดน้ำใส่อย่างไร้เหตุผล ประธานาธิบดีเฟอร์ดินานด์มาโกสจูเนียร์ประกาศว่าการกระทำของจีนเป็นสัญญาณเตือนภัยครั้งใหญ่ ขณะที่ผู้บัญชาการทหารฟิลิปปินส์คนหนึ่งบอกว่าการเผชิญหน้าครั้งนี้ถือว่าเลวร้ายที่สุดในรอบ2 ปี หวังอี้บอกนักข่าวว่าปักกิ่งสนับสนุนจิตวิญญาณแห่งความเป็นเพื่อนบ้านที่ดีที่จำเป็นแต่เราจะไม่ยอมให้มีการใช้ไมตรีจิตในทางที่ผิด เราจะปกป้องสิทธิของเราอย่างถูกต้องตามกฎหมายเขากล่าว พร้อมเรียกร้องให้บางประเทศนอกภูมิภาคอย่าก่อปัญหาหรือเลือกข้างและอย่ากลายเป็นผู้ก่อกวนหรือสร้างปัญหาในทะเลจีนใต้ และอย่างสำทับว่าเมื่อเผชิญกับความวุ่นวายที่ซับซ้อนในสภาพแวดล้อมระหว่างประเทศจีนจะยังคงเป็นพลังเพื่อสันติภาพพลังเพื่อเสถียรภาพและพลังเพื่อความก้าวหน้าในโลกว่าแล้วเมื่อถูกถามเรื่องสงครามฉนวนกาซารัฐมนตรีต่างประเทศจีนก็แสดงจุดยืนของจีนที่อยู่คนละข้างกับสหรัฐชัดเจนโดยย้ำถึงการสนับสนุนของจีนต่อชาวปาเลสไตน์ปักกิ่งสนับสนุนการเป็นสมาชิกสหประชาชาติเต็มรูปแบบสำหรับรัฐปาเลสไตน์ หายนะในฉนวนกาซาเตือนโลกอีกครั้งว่าความจริงที่ว่าดินแดนปาเลสไตน์ถูกยึดครองมาเป็นเวลานานไม่สามารถละเลยได้อีกต่อไปหวังกล่าว เขายืนยันว่าความปรารถนาอันยาวนานของชาวปาเลสไตน์คือการสถาปนาประเทศเอกราชและโลกไม่อาจจะหลีกเลี่ยงความจริงนี้ได้อีกต่อไป เพราะเขาบอกว่าความอยุติธรรมทางประวัติศาสตร์ที่ชาวปาเลสไตน์ต้องทนทุกข์ทรมานไม่สามารถดำเนินต่อไปได้หลายชั่วอายุคนโดยไม่ได้รับการแก้ไข มันคือโศกนาฏกรรมสำหรับมนุษยชาติและความอับอายสำหรับอารยธรรมปักกิ่งเรียกร้องให้มีการหยุดยิงทันทีนับตั้งแต่เริ่มสงครามอิสราเอลฮามาสเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วที่น่าสนใจเป็นพิเศษคือคำยืนยันของหวังอี้ว่าความสัมพันธ์ใกล้ชิดระหว่างปักกิ่งกับมอสโกเป็นเรื่องที่ไม่อาจจะปฏิเสธได้ จีนและรัสเซียได้กำหนดกระบวนทัศน์ใหม่สำหรับความสัมพันธ์ทางอำนาจที่สำคัญแตกต่างไปจากยุคสงครามเย็นเก่าอย่างสิ้นเชิงเพราะเป็นความสัมพันธ์ทวิภาคีบนพื้นฐานของการไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดการไม่เผชิญหน้าและการไม่กำหนดเป้าหมายของบุคคลที่3จีนกล่าวว่ามีจุดยืนเป็นกลางในสงครามยูเครนแต่ก็ชัดเจนว่าความร่วมมือเชิงกลยุทธ์กับรัสเซียได้มีความสนิทแนบแน่นมากขึ้นนับตั้งแต่เริ่มสงคราม หวังอี้กลายเป็นหัวหน้าการทูตเชิงหมาป่าของจีนที่รุกไล่ตะวันตกอย่างไม่ลดละ และไม่ยอมให้วอชิงตันข่มขู่รังแกได้อีก คอลัมน์กาแฟดำ